สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ teacher Kotchaphan ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นอนุบาล สอง สำหรับในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง ทบทวนตัวเลขและค่าของจำนวน หนึ่งถึงสิบ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ teacher ก็มีนิทานเรื่อง ฝาแฝดตัวกลม ถล่มยักษ์จุ๋มจิ๋ม มาให้นักเรียนได้ชมกันก่อนนะคะ
นิทานตัวเลข เรื่อง ฝาแฝดตัวกลม ถล่มยักษ์จุ๋มจิ๋ม เล่าโดยคุณแม่กิ่งแก้ว ยักษ์ตนหนึ่ง ชื่อว่าจุ๋มจิ๋ม มีนิสัยขี้เกียจและพาลเกเร วันหนึ่ง ขณะเดินท่องไปจนถึงปลายทุ่ง เจ้าจุ๋มจิ๋มก็พบเข้ากับสองฝาแฝด พี่ซังและน้องบวย สองฝาแฝดกำลังเลี้ยงวัวสามตัวของพวกเขาอยู่ เจ้าจุ๋มจิ๋มอยากได้วัวนั้นจึงแย่งชิงไป สองฝาแฝดจึงออกติดตาม ระหว่างทางพบตะขาบสี่ตัวขอตามไปด้วยเพื่อช่วยปราบยักษ์
ฮ่าดีเลย งานเนี้ยขอฉันร่วมด้วยคน หมั่นไส้เจ้ายักษ์นั่นมานานละ งานการไม่ทำชอบแย่งของชาวบ้าน
จริงเหรอ เยี่ยมเลย ขอบใจพวกท่านมากนะ ไว้ด้วยกันเลย
ต่อมาพบแมงป่องห้าตัว ขออาสาร่วมทางไปสั่งสอนยักษ์พาล
สวัสดีเพื่อนปอง
อ้าวเฮ้ย แล้วพวกแกไปทำอะไรอยู่ในนั้นน่ะ
น้องสองคนเนี้ยเขาจะไปเล่นงานเจ้าจุ๋มจิ๋มน่ะ ไงสนไหม
จริงอะ เฮ้ยพวกเรา ใครอยากเล่นงานเจ้าจุ๋มจิ๋มมั่ง
เอาด้วย เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เอาด้วย
ขณะทั้งหมดนั่งพักกลางป่า แม่งูจงอาง และลูกๆรวมหกตัว เลื้อยผ่านมา เมื่อได้ฟังเรื่องราว ก็ไม่รอช้า ขอติดตามไปช่วยทันที
เอ๊ะ พวกเธอมาทำอะไรกันแถวเนี้ย
พวกเราอะกำลังจะไปบ้านเจ้าจุ๋มจิ๋ม
ไปทำอะไรกันที่นั่นน่ะ ไม่เห็นมีอะไรน่าดูสักอย่าง
ไม่ได้ไปเที่ยว เจ้าจุ๋มจิ๋มมันลักวัวของพวกเราไป เรากำลังจะไปเอาคืน
มันคงจะให้คืนง่ายๆหรอกนะ ไอ้หมอเนี่ย มันรู้จักคืนของใครซะที่ไหน
พวกเราไม่ได้ไปขอคืน แต่เราจะไปแย่งคืน
แล้วก็มีการสั่งสอนเจ้ายักษ์ปัญญาอ่อนนั่นนิดหน่อย
เป็นความคิดที่ไม่เลวเลย จะรังเกียจไหม ถ้าฉันจะขอไปด้วย
แน่นอนอยู่แล้ว ทำไมจะไม่ได้ล่ะ พวกเรายิ่งเยอะยิ่งดี ถ้าได้พวกพี่ๆไปช่วยอีกแรงก็เจ๋งไปเลย
ได้เลย ตกลงตามนี้นะ
ลุงปลาดุกเจ็ดตัวในลำธารได้รู้ข่าวก็ขอว่ายน้ำตามมาสมทบ
จริงดิ ขอฉันร่วมวงไพบูลย์ด้วยคนสิ ท่าทางน่าสนุก เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ได้อยู่แล้ว พวกเรารวมตัวกันเป็นหมู่พันธมิตรพิชิตจุ๋มจิ๋ม งานนี้ต้องสำเร็จแน่นอนละเธอเอ้ย
ครั้นถึงชายป่าใกล้บ้านเจ้าจุ๋มจิ๋ม ไข่เน่าแปดฟองได้ฟังเรื่องราวก็ร้องตาม ขอไปปราบยักษ์ด้วย เมื่อมาถึงบริเวณหน้าบ้านเจ้าจุ๋มจิ๋ม อุนจิเก้าก้อน ก็ขอร่วมสั่งสอนเจ้าจุ๋มจิ๋มด้วย
พวกท่านมาที่นี่มีธุระอะไรล่ะฮึ
พวกเราจะมาคิดบัญชีกับเจ้าจุ๋มจิ๋ม
พวกท่านบอกว่าจะมาเล่นงานเจ้าจุ๋มจิ๋มงั้นเหรอ
ดีเลย เจ้าจุ๋มจิ๋มมันชอบอึเรี่ยอึราด ไม่ยอมอึในส้วม ปล่อยพวกเราตากแดดตากฝน ดูสิ สีตกหมดแล้ว
ใช่ ฉันน่ะตากแดดมาสองวันละ ยอดไหม้เกรียมผิวแห้งกร้าน กรอบนอกนุ่มใน ไม่สบายตัวเลย
พวกเราต้องช่วยกันกู้ศักดิ์ศรีของเราอุนจิคืนมา งั้นพวกเรารวมหัว เอ้ย รวมก้อนถล่มเจ้าจุ๋มจิ๋มกันเลย ย่า
ส่วนไม้รั้วบ้านที่หักพังอยู่สิบแผ่นต่างก็อาสาช่วยปราบยักษ์เช่นกัน เมื่อถึงเวลาค่ำเจ้ายักษ์จุ๋มจิ๋มกำลังดื่มนมก่อนเข้านอน ฝาแฝดซังกับบ๊วยแอบอยู่ด้านนอก แล้วส่งสัญญาณให้ทั้งหมดเริ่มโจมตีเจ้ายักษ์จุ๋มจิ๋มในบ้านตามลำดับ
ตกลงตามนี้ ตะขาบไปแอบอยู่ใต้เสื่อ แมงป่องไปอยู่ในกลักไม้ขีด จงอางไปอยู่บนคือ ปลาดุกด้านไปอยู่ในโอ่ง ส่วนไข่เน่า เราขอแสดงความเสียใจด้วยนะพวกเจ้าต้องไปอยู่ในเตาไฟ
วัวสามตัวถูกขังอยู่ในหม้อรอความช่วยเหลือ เมื่อเจ้ายักษ์กำลังจะล้มตัวลงนอน ตะขาบสี่ตัวที่แอบอยู่ใต้เสื่อก็รุมกัดทันที เจ้ายักษ์จุ๋มจิ๋มสะดุ้งตกใจ ควานหาไม้ขีด แมงป่องห้าตัวที่แอบอยู่ในกลักไม้ขีดจึงต่อยเอา
จะหุยโอ้ยเจ็บแปลบเฮ้ย แมงป่องเต็มนิ้วเลย ในกล่องไม้ขีดมีแมงป่อง
งูจงอางที่ไปแอบอยู่บนขื่อเห็นได้ทีก็โผลงมาฉก
มาได้ไง แมลงสัตว์ ต่อยเต็มบ้านไปหมด
เจ้ายักษ์ตกใจทำไม้ขีดหลุดมือ
เฮ้ย
ตกลงไปในกองไฟ
ตัวอะไรเนี่ย ขัดกลางหลังเลยอุ้ย วุ่นวาย
จึงไปตักน้ำในโอ่ง
โชคดีตั้งแต่ช่างเอา ตักน้ำเอาไว้
จึงถูกปลาดุกด้านเจ็ดตัวยักด้วยเงี้ยง ส่วนไข่เน่าแปดฟองที่เข้าไปแอบรอในเตาไฟเมื่อถูกประกายไฟจึงระเบิดตูมใหญ่
โอ้โห
เจ้ายักษ์ถูกสะเก็ดไฟ
บ้านช่องบรรลัยหมด
เซไปเหยียบอุนจิเก้าก้อนที่ซุ่มอยู่ข้างประตู
เพ่นดีกว่า ท่าทางจะอยู่ไม่ได้
ลื่นล้มลง ไม้รั้วบ้านสิบแผ่นจึงเข้าไปเสียบก้นเจ้ายักษ์จุ๋มจิ๋มที่กำลังจะล้มลง
พวกเจ้าเป็นใคร ทำไมมาแกล้งหนูอย่างนี้
เราสั่ง เราบวย คู่แฝดสังกะบวย ผู้ผดุงความยุติธรรม แน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด
โอ้โห หนูจำได้แล้วพี่สองคนนี่เองแหมพูดซะเยอะ ผดุงความยุติธรรมบ้าบออะไรกัน ทำสเละขนาดนี้ หนูไม่ได้ทำผิดอะไรสักหน่อย
ยัง ยังไม่รู้ตัว
ก็เจ้าแย่งวัวของพวกเรามา นี่ยังไม่รวมที่เจ้าเที่ยวฉกชิงของชาวบ้านทำลายข้าวของ และก็อะไรต่อมีอะไรอีกตั้งเยอะแยะ
ทำไงได้ก็จุ๋มจิ๋มหิวนี่นาแล้วแล้วหนูก็ไม่เคยทำลายข้าวของใครๆด้วย
แค่จะเดินผ่านต้นไม้ต้นไร่ก็บรรลัยแล้ว เฮ้ยพวกเรา ช่วยกันพังบ้านเจ้าจุ๋มจิ๋มให้ราบเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่านะ บ้านหนูพังแล้วหนูจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
ทีนี้รู้หรือยังอ่ะว่าคนที่เจ้าไปทำบ้านเขาพังอ่ะเขารู้สึกยังไง
เจ้ายักษ์จุ๋มจิ๋มถูกรุมจนต้องยอมแพ้และสัญญาว่าจะกลับตัวเป็นยักษ์ที่ดี ทุกคนจึงตกลงเป็นเพื่อนกับจุ๋มจิ๋ม และอยู่ร่วมกันยังมีความสุขเรื่อยมา
ขอเชิญพบกับเพื่อนๆของเราได้เลยครับ ยักษ์หนึ่งตน ฝาแฝดสองคน วัวสามตัว ตะขาบสี่ตัว แมงป่องห้าตัว งูจงอางหกตัว ปลาดุกด้านเจ็ดตัว ไข่เน่าแปดฟอง อุนจิ เก้าก้อน ไม้เช็ดอุนจิ สิบแผ่น
นิทานจบแล้ว นักเรียนก็ได้เรียนรู้ตัวเลขจากในนิทานแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนอ่านตัวเลข หนึ่งถึงสิบ กันก่อนนะคะ ให้นักเรียนอ่านตาม teacher นะคะ หนึ่ง
One,
สอง
two,
สาม
three,
สี่
four,
ห้า
five,
หก
six,
เจ็ด
seven,
แปด
eight,
เก้า
nine,
สิบ มีหนึ่งกับศูนย์
Ten have one zero.
Teacher จะให้นักเรียนฝึกเขียนตัวเลข หนึ่งถึงห้า กันนะคะ นักเรียนคนไหนเขียนได้แล้วบ้างคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ ดินสอกับกระดาษ ถ้าเตรียมพร้อมแล้ว ไปเขียนกันเลยค่ะ เลขหนึ่ง ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากตรงลงมา เขียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากตรงลงมา เลขหนึ่งเขียนได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไป เลขสอง ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวา แล้วลากลงมาทางซ้าย ลากเส้นตรงไปทางขวา เขียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวา แล้วลากลงมาทางซ้าย ลากเส้นตรงไปทางขวา เสร็จแล้วยังคะ ตัวต่อไป เลขสาม ลากเส้นโค้งไปทางขวา ขยักตรงกลาง แล้วลากโค้งไปทางซ้าย เขียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลากเส้นโค้งไปทางขวา แล้วขยักตรงกลาง แล้วลากโค้งไปทางซ้าย เลขสี่ ลากเส้นเฉียงไปทางซ้าย แล้วลากไปทางขวา แล้วลากตรงลงมา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลากเส้นเฉียงไปทางซ้าย แล้วลากไปทางขวา แล้วลากเส้นตรงลงมา เลขห้า ลากเส้นตรงลงมา แล้ววาดเส้นโค้งให้หางไปทางซ้าย แล้วลากไปทางขวา เขียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลากเส้นตรงลงมา แล้ววาดเส้นโค้งให้หางไปทางซ้าย แล้วลากเส้นตรงไปทางขวา Teacher จะให้นักเรียนนับจำนวนของรูปภาพและเขียนตัวเลขนะคะ นักเรียนเตรียมกระดาษกับดินสอพร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปนับกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพกระต่าย กระต่ายภาษาอังกฤษคือ
Rabbit.
เรามานับจำนวนของกระต่ายพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง หนึ่ง นับได้หนึ่งเขียนเลขอะไรคะ นับได้หนึ่งนักเรียนก็เขียนเลขหนึ่ง เรามาเขียนพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ Teacher เขียนเสร็จแล้วนักเรียนเขียนเสร็จแล้วยังคะ ข้อที่สองเป็นภาพอะไรคะ ผีเสื้อ ผีเสื้อภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย
Butterfly.
เรามานับจำนวนของผีเสื้อพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง นับได้สองนักเรียนเขียนเลขอะไรคะ นับได้สอง เขียนเลขสอง เรามาเขียนเลขสองพร้อมๆกันนะคะ เลขสองคอเป็ดนะคะ Teacher เขียนเลขสองเสร็จแล้ว สวยไหมคะ และนักเรียนล่ะคะ ข้อที่สามเป็นภาพของอะไรคะ เป็นภาพของผึ้ง ผึ้งภาษาอังกฤษคือ
Bee.
เรามานับจำนวนผึ้งกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม นับผึ้งได้จำนวนทั้งหมด สามตัว นับได้สามนักเรียนเขียนเลขอะไรคะ เขียนเลขสาม เลขสามอยู่คล้ายๆกับปีกนกนะคะ นักเรียนเขียนเสร็จแล้วยังคะ ข้อที่สี่เป็นภาพของอะไรคะ เป็นภาพของช้อน ช้อนภาษาอังกฤษคือ
Spoon.
เรามานับกันนะคะ ว่ามีช้อนจำนวนทั้งหมดกี่คัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นับได้สี่นักเรียนเขียนเลขอะไรคะ นับได้สี่นักเรียนก็ต้องเขียนเลขสี่ เรามาเขียนเลขสี่พร้อมๆกันนะคะ เลขสี่เขียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ข้อที่ห้าเป็นภาพของดาว ดาวอยู่ที่ไหนคะ ดาวอยู่บนท้องฟ้า ดาวภาษาอังกฤษคือ
Star.
เรามานับจำนวนของดาวกันนะคะว่ามีกี่ดวง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับดาวได้ทั้งหมดห้าดวง นับได้ห้า นักเรียนก็ต้องเขียนเลขอะไรคะ เขียนเลขห้า เรามาเขียนเลขห้าพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมลากเส้นตรงไปทางขวาด้านบนนะคะ เสร็จแล้วค่ะเลขห้า สำหรับในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้กันเรื่อง ทบทวนตัวเลขและค่าของจำนวน หนึ่งถึงสิบ จบกันไปแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนในหนังสือแบบเรียนคณิตศาสตร์ชั้นอนุบาลสอง หน้าที่ หกสิบสี่ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ